อย่ามาทางกระแสไฟฟ้าครับ
มายังไงครับ
มาทีไรไฟดับไฟกระพริบผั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 บไฟดับไฟกระพริบ
พวกท่านกำลังมองข้าม ในบริการที่ดีที่สุดของประเทศเราไปได้อย่างไร ไม่ว่าท่านจะไปท่องเที่ยวที่ไหน ตั้งแต่ตี 3เป็นต้นไป ตี 3ถึงเวลาปุ๊บท่านจะได้รับถึงสัมผัสถึงกลิ่น หอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งห้อง หอมเสร็จปุ๊บทุกคนก็เริ่มสลึมสลือได้ยินเสียงระนาดดังมาก่อน พอเริ่มเฮ้ยเสียงอะไร มีนางรำกางแขนออกมาซอยเท้าพร้อมชฎาและชุดเต็มยศอันนี้ชุดจะแล้วแต่ว่าสถานที่นั้นหรูหรามากน้อยขนาดไหนบางโรงแรมขั้นสุดไปกว่านั้นมีกายกรรมนางรำห้อยหัว
นางรำบ้างแหละ แม่บ้านเปิดฝักบัวเล่นบ้างแหละ อันนี้ดี ถือว่าดี ถือว่าดี เพราะหลายคนก็ได้นำเรื่องราวดีๆ ไปเล่ากับพี่แจ็ค The Ghost Radio บ้าง
อันดับแรกเลยคือเราต้องฝึกเขาก่อนว่า เขาเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย คนที่มาพักมาเที่ยวเนี่ยเขาได้อะไรนะครับแล้วเวลาเข้ามาเนี่ย เวลามาต้องมาเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนกับฝูงไม่ใช่มาตอนที่เขาอยู่คนเดียว เขาอาจจะช็อกได้นะครับผมนี่เจอกับตัวมาแล้วครับท่านประธานครับ
มาตอนไหนครับ
มาตอนอยู่คนเดียวครับ ตอนอยู่กับเพื่อนเยอะๆไม่มานะครับท่านประธานตอนนั้นได้แต่ห่มผ้าอย่างเดียวแหละครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเวลามาเนี่ยก็มาดีๆครับอย่ามาทางกระแสไฟฟ้าครับ
มายังไงครับ
มาทีไรไฟดับไฟกระพริบผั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 บไฟดับไฟกระพริบ มันอาจจะทำให้สร้างความเสียหายให้กับโรงแรมได้นึกว่าต้นทุนมันสูงนะฮะค่าไฟอย่างเงี้ยพอไฟกระพริบมันกินไฟ แล้วอย่ามาเปิดน้ำเล่นครับในห้องน้ำมันเปลืองน้ำครับ มาเปิดน้ำไหลจอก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 ลุกขึ้นไปปิดพอกลับเข้ามานอนก็เปิดใหม่อย่างเงี้ยครับ ผมว่าเวลาเป็นผีหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่เข้ามาให้บริการคนที่มาเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีความรู้บ้าง นะครับมาก็ต้องมาดีๆแล้วเวลามาพูดคุยกับชาวต่างชาติหรือมาพูดคุยกับนักท่องเที่ยวไทยก็แล้วแต่เนี่ย พูดเป็นเสียงมนุษย์ปกติเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับสบายดีนะครับมาเที่ยวสนุกไหมครับพูดแบบนี้ก็ได้ไม่ใช่ตายไปเป็นผีแล้วต้องพูดยันๆมึงมาทำไมที่นี่ สบายดีไหมกูจะบีบคอมึงอะไรอย่างนี้คือมันน่าตกใจตอนเป็นคนก็พูดปกติพอเป็นผีพูดยานทำไมครับเพราะฉะนั้นการฝึกอบรมสิ่งลี้ลับเหล่านี้ก็สำคัญฮะ